ยินดีต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม แล้วก็ซีซั่น สามสิบ แล้วนะครับ ซีซั่นนี้ก็มาพร้อมกับรถตระกูล Mantis นะครับ มี สอง แบบให้เลือกคือ Mantis Sentinel กับ Mantis Spirit นะ เตรียมกุญแจไว้ สามร้อยหกสิบ กุญแจ กุญแจสีฟ้านี่นะ เอามาจากตรงไหน เอามาจากตรงนี้ครับ กุญแจละ สามสิบ แบต ใช้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ อัน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมแบตเตอรี่ไว้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย แบตครับ ทีนี้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย แบตหามาจากไหน ทางแรกครับ มาตรงนี้กล่องแบตซี่นะ เข้ามาจะมีไอเทมแล้วก็แบตเตอรี่นะ เราจะต้องซื้อทางขวาล่างเนี้ยนะ สี่เก้าเก้า ทั้งหมด หก ครั้ง มันจะเป็นราคาทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท เราจะได้แบตเตอรี่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ แบต แล้วก็ไอเทมทั้งหมดในกล่องนี้เลยนะ ที่เราเห็น ก็เป็นทางแรกนะครับ ในการสะสมแบตให้คุ้มนะ ต่อมาตอนนี้จะมีกิจกรรมครับ ตัวละครพิเศษระดับเทพเจ้าฮีโบนะ กดซื้อทั้งหมดเลยฝั่งขวาเนี่ย ราคามันจะทั้งหมด สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เราจะได้แบตทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แบตเลยนะ ไอเทมทั้งหมด แล้วก็ได้ตัวละครระดับเทพเจ้าตัวนี้มาด้วยนะ ตัวละครเทพเจ้าเป็นยังไงเผื่อใครยังไม่รู้ จะเป็นตัวที่นานๆจะมาขายทีนะ แบบ rare สุดๆเลย ซึ่งมันจะพิเศษมากก็คือ stat นะ นี่ stat มันจะเวอร์เกินนะ แบบโหดเกินนะ จะเป็นตัวที่แบบ stat ดีที่สุดในเกมเลย ก็เป็นอีกทางเลือกนะในการสะสมแบตแถมได้ตัวละครระดับเทพเจ้ามาใช้ด้วย โอเค เรามาดูความแตกต่างระหว่าง Mantis ทั้งสองแบบครับ ทั้งสองแบบเนี่ยแตกต่างแค่สีนะ ดูแตกต่างแค่สี ส่วนเรื่อง stat ความเร็วอะไรอื่นๆทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกให้สำหรับตกแต่งนะ รวมถึงแสงนะ แสงก็จะแตกต่างกัน นี่นะครับ ดูความแตกต่าง ต่อมาสปอยเลอร์ครับ เหมือนเดิมเลย Exceed มีให้เลือก สอง แบบ สามจุดศูนย์ กับ ห้าจุดศูนย์ ซึ่งตอนนี้เราจะใช้เป็น ห้าจุดศูนย์ กันหมดแล้วนะครับ ส่วน Exceed มันคืออะไรใครที่ยังไม่รู้นะ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับ มีอธิบายไว้หมดแล้วนะ มาดูตัวละครที่มากับรถกันครับ นี่เลยเป็นน้องเรนนะครับ เหมือนจะเป็นนักดนตรีนะ ผมสีแดงอย่างเท่เลยครับ เรามาดู stat ครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง stat ก็ปานกลางครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก เพราะเป็นก็เป็นตัวระดับ Legendary ธรรมดานะ นี่ถ้าเราแต่งตัวตามเซตที่มันให้มาทั้งหมด เราจะแต่งตัวได้แบบนี้เลยนี่ครับ เท่จัดเลยนะ แล้วก็จะมีสเปรย์มาให้ด้วยนะ สเปรย์สีขาว นี่ครับ สามารถเลือกเปลี่ยนสีได้ด้วย เท่ดีครับ มาเราเอามา test กันในสนามใหม่กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู feeling การขับเป็นยังไง เออ ผมชอบอ่ะ มันเท่นะ แต่ผมก็ไม่ใช้หรอก เพราะว่า stat มันก็ไม่ได้ดีระดับเทพเจ้านะ อืม เท่าที่ดูคือรถจะมีความเล็ก เออ มีความเล็กกว่าปกตินะ ผม ผมในส่วนตัวของผมนะ ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ รถตระกูล Mantis แบบนี้นะ ผมชอบเสียงไนตรัสมันครับ แล้วอีกอย่างคือมันคันเล็ก มันรู้สึก ควบคุมง่ายครับ เข้าโค้งเข้าอะไรมันชิดได้เยอะนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ก็แล้วแต่คนนะ มันเป็น feeling แต่ละคนที่ความถนัดไม่เหมือนกัน อืม อืม ก็รู้สึกเข้ามืออยู่ครับ มันคันเล็กควบคุมง่ายเล่นง่ายครับ
Ladies and gentlemen.